สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมา ส่องเลขปฏิทินครับผม ปฏิทินจีนครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกห้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเฮามาแกะนำกันว่ามื้อนี้ ปฏิทินจีนสิเป็นตัวใดแน่ว่าบ่าวหน่องสิแกะได้ตัวใดแล้วก็ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนแกะได้ตัวใดเดี๋ยวเฮามา ร่วม ชมนำกันแล้วก็ เบิ่งไปนำกันครับผมคอมเมนต์มาให้บ่าวหน่องนำด้วยครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแตกต่างจากบ่าวหน่อง ก็คอมเมนต์มาบอกกันครับผมเพราะว่าก็สามารถเข้ามาพูดคุยปะพบปะพูดคุยกันแต่ว่าบ่าวหน่องอยู่หน้าจอ เอฟ ซี อยู่บ้านเนาะครับเนาะแต่คันเฮามีโอกาสมื้อใดมื้อนึงเฮาได้มาเจอกันโตจริงๆโตเป็นๆ เฮาก็จังมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผม จังไดก็ขอให้ทุกคน ได้รับโชคไปนำกัน ทุกผู้ทุกคนครับงวดวันที่ สิบหก กันยายนหกห้าบ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคน โชคดีครับทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวงเนาะเฮาก็ บอกบ่ได้หรอกครับว่า โชคดวงสิมาตอนใด แต่ ถ้าเฮามีดวงร่วมกันถ้าเฮามีโชคร่วมกันเฮาก็อาจจะได้รับโชคใหญ่ไปนำกันครับผม จังใดก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำเดี๋ยวอาจารย์นิรนามเพิ่นไปวัดอยู่ครับเพิ่นยังบ่ทันมาบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้เลขกับเพิ่น เดี๋ยวจังใดคันบ่าวหน่องได้เลขแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาเลขมาลงให้เบิ่งลงให้ อันนี้แปลให้เนาะครับเนาะมารับโชคไปนำกันเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งปฏิทินจีนนำกันครับผมงวดวันที่ สิบหก กันยายนหกห้า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขมาให้แล้วก็จังมาเบิ่ง นำกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะว่าทุกคน เห็นคือกันกับบ่าวหน่องบอนี่ครับ นี่ส่วนตัวที่บ่าวหน่องแกะออกมานะครับ ผู้ใดเห็นต่างจากบ่าวหน่องก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลอง ลองลองตีเบิ่งแล้วก็ลองคอมเมนต์มาครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อยู่ที่โตเฮาครับเฮา เป็นคน หาตัวเลขเนาะ จังใดก็ลองเบิ่งนะครับได้เอาเบิ่งไปนำกันแล้วก็พิจารณาไปนำกันเดี๋ยวบ่าวหน่องก็แปลตัวเลขมาให้คือเก่าครับผม งวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับ นี่ครับเบิ่งไว้ครับเบิ่งไว้แล้วก็แคปไว้เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิ แปลตัวเลขให้ จังใดก็ลองเบิ่งครับแกะเบิ่งไปนำกันอ่าเบิ่งไปนำกันเลยครับ ลองเบิ่งครับ จังใดก็ เฮาต้องรับโชคไปนำกัน นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวง มื้อนี้ฝนตกครับ ไปไสบ่ได้เลย เพราะว่าสถานที่ที่บ่าวหน่องไปแต่ละหม่องบางทีก็อยู่กลางแจ้งครับ ก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปก็เดี๋ยวถ้ารอฝนเศร้าฝนหยังบ่าวหน่องจังสิไปบ่าวหน่องก็เอาปฏิทินมาให้เบิ่งก่อน จังได๋ก็ รับโชคไปนำกันเบิ่งนำกันครับแกไปนำกัน บ่าวหน่องเห็นเป็นแบบใด เอฟ ซี เห็นเป็นแบบใดคันต่างกันคอมเมนต์มาบอกเด้อครับเด้อ พิจารณาดีๆคันบอกในความบ่าวหน่องเนาะ คันคนมันจะโชคดีเพิ่นว่า เห็นตัวใดมันก็ถือดอกเพิ่นว่าจังซี่ ผู้ลางคนเพิ่นบอกไว้เพิ่นว่าไว้จังซี่นะมันก็แม่นอยู่ครับ บ่าวหน่องก็คิดคือเพิ่นนั่นล่ะแต่มันอยู่ที่ว่า มันสิฮอดรอบเฮามื้อใดเท่านั้นล่ะนะครับเนาะเบิ่งกันอีกรอบครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิไปทางไหนเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาคลิปมาลงให้เบิ่งเพราะว่าหยังสิได้หาลอตเตอรี่ครับ สิได้หาลอตเตอรี่ บ่าวหน่องก็หาไว้แล้วล่ะ อีก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มามื้อใดลอตเตอรี่ที่บ่าวหน่องหาไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องหาตัวใดไว้แน่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปมาลงบอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับ ปฏิทินจีน งวดวันที่สิบหก กันยาหกห้าครับ ปฏิทินจีนเงินล้านครับ คนเฮา ก็คือว่าล่ะครับโชคดวงแต่ละคนบ่คือกัน นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก ไปใส่มาใส่ก็ค่อนข้างจะลำบากเนาะครับเนาะ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวังนะครับเนาะถนนมันลื่นขับรถก็อย่าขับเร็ว แต่ช่วงฝนตกบ่าวหน่องก็เป็นห่วงครับ บ่าวหน่องก็บอกแต่คนอื่นล่ะเพิ่นว่า บัดเจ้าของดิ <laughs> ผมก็บ่ไปคือกันครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดอันตรายมากถ้ามันผ่านมาก มันก็สิบ่คุ้มกับชีวิตเฮาเนาะครับเนาะ คนรอบข้างเฮาอีก จังไดก็ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวัง เดินทางก็ให้ปลอดภัยรักษาสุขภาพฝนตกนี่บ่าวหน่องก็ยังเสียงบ่ฮู้ว่ามันเป็นเสียงแหบอีหลีหรือมันแหบ ถือฝนบุนี่ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ต้องพึ่งยาพารามาหลายมื้อแล้วครับ เพราะว่า ร่างกายมัน ปรับสภาพบ่ได้ว่ามันคือจัง เป็นจังซี่นะ คนแห่งเสียงขี้ลายอยู่บัดนี้แฮงมาเป็นตืมบัดนี้ ก็ลอง เบิ่งนะครับเด้อพยายามดูแลสุขภาพเจ้าของนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อยู่ที่โตเฮาล่ะครับ เดี๋ยวงวดนี้วันที่สิบหกกันยายนนี่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางไหนแน่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฝากเอาคลิปมาลงให้เบิ่ง นะครับเนาะ กัน เฮาก็รับโชคไปนำกันหลวงปู่สวง บ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ไปหลวงปู่สวงวัดป่าโนนหนองคูบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปฝนตก แล้วก็ไอ้ไข่วัดบ้านหนองย่าง หลวงปู่หมุนก็ยังบ่ทันได้ไปหลวงปู่หมุนแห่งเลขถูกงามตัว สี่สามสอง แห่งงามครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องไปบ่าวหน่องจะฝากมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าครับ อ่ะเบิ่งอีกรอบนึง ปฏิทินจีนครับงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้า รับโชคไปน้ำกัน แล้วก็ ยังล่ะเราสิว่าให้ก็ลืมเลยวันนี้เบาเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้ นะครับรับโชคไปน้ำกันนะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงสมหวังดังปรารถนาครับคิดสิ่งใดก็ ให้ได้ ดังสมปรารถนานะครับเนอกบ่าวหน่องกับบ่มีอิหยังมาฝากหรอกครับเป็นนอกจาก ความรู้สึกดีๆและก็ ตัวเลขดีๆที่เอามาฝาก เอฟ ซี ครับผม จังใดก็ขอให้ ทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองเฮ็ดอิหยังก็ให้สมหวังดังปรารถนาผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นทุกปีทุกปีแต่ผู้ใดค้าขาย ก็ให้ ค้าขายได้กำไร มือละหมื่นมือละแสนมือละล้าน นะครับเนาะ อย่างไรก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ เดินทางไปมาปลอดภัยครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางไหนเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาเลขมาให้เบิ่งตอนนี้บ่าวหน่องก็รอแต่อาจารย์นิรนามครับฝนคือสิตกล่ะครับเพิ่นก็คือสิบ่ได้มา เพราะว่าโดนๆเพิ่นก็ได้เห็นกันเทื่อนึง ก็ได้เห็นกันแต่ละงวดเดี๋ยว เจน้อยเพิ่นให้เลขมาล่ะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เป็นโตมาได้ครับ เพิ่นให้เป็นตารางมาเพิ่นว่ามาจับคู่กันเอาเพิ่นว่า แต่ทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวงเด้อผมว่า เลขสิเข้าบ่เข้า มันก็กำหนดบ่ได้เพิ่นบอกว่าจังซี่ก็บ่เป็นหยังครับทุกคนทุกอาจารย์ล่ะครับ ก็ไปน้ำดวงไปน้ำอันนี้ล่ะครับ เดี๋ยว ได้เลขบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่งนะครับจังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าสวัสดีครับ